หล่อๆคำเตือนเนื้อหาในคลิปเนี้ยมีคำพูดหยาบคายแต่ไม่รุนแรงเด็กที่มีอายุใครต่ำกว่า18ปีควรให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะถ้าดูแล้วไม่สนุกก็ปิดไปกูแค่คนเล่นเกมฝีมือกากคนหนึ่งอะ กูแค่มาทำเพื่อความบันเทิงจบนะขอบคุณครับ
ก็สวีดัสสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายและป้าข้างบ้านทั้ง หลายแลนะครับ ก็อย่าลืมเรียกลูกหลานของท่านเนี่ย มาชมคลิปมารับชมรับดูรับฟังคลิปนี้กันได้เลยนะครับนะ ก็ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ย ก็ สามารถกลับ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้ก็มีคลิป อีกหลายคลิปเลยนะ ก็มีอีกหลายเกมที่ผมเล่น ไม่ว่าจะเป็น ROV หรือว่าเกมของ PPSSPP นะครับนะ เกม ฟุตบอลก็สามารถเข้าไปส่อง ไปชมไปดูไปฟัง กับชีวิตเจ้าเจได้เลยนะครับนะ วันนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่ม part ใหม่แล้วนะ ใช่ จบ season พอดี ก็ เรามา solo rank เกม รถถังกันเลยดีกว่า ไปกัน มาด่านนี้มันด่านอะไรเนี่ย deathmatch ด่านอะไรลืมมองด้วย ว่าด่านอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่นไง ต้องยิงช่วยเพื่อนเรา เอ้ยมันไประเบิดมาเต็มเลย มีข้างล่างตัวหนึ่งนะ นั่นไงมันก็อุ้ย5 ดาว อุ้ยโอ้โหมองไม่เห็นไฟด้านหลังตาย โอ้ย ข้างมันมี5 ดาวด้วย กูตาย โอ้โห5 ดาว โอ้โห เกมนี้แพ้เยี่ยงหมา บอกเลยว่าแพ้เยี่ยงหมาเกมเนี้ย นั่นไง ไอ้ เหี้ย ฉลาดจังวะ ไม่ยิงตัวหน้าเดี๋ยวนะยิงตัวหลัง หลบสิเพื่อน ไปอื่นดีกว่า นี่เอาคนไทยดีกว่า หาจุดเกิดก่อน มันไปรวมกันแล้วนั่นคือประเด็น คือมันไปรวมกัน เจอละ ลองหุ่นวะ ไปไหนเพื่อน ไปไหนอะเพื่อน อุ้ย ผมน่าจะตายนะ เพราะมันรีโหลดไหว พวกล่องหนอะ อุ้ย ผิดตาย โอ้โห แพ้ไปแบบ ทำอะไรไม่ได้เลย ราบคาบนะครับนะ เฮ้ย ค่า2 ไต 5คิดดูดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม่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  โอ้โห3ตัว
Domination. Capture and defend the objectives. We must control the field.
ท่านประยุทธ์แพ้ราบคาบ
Enemies taking Charlie.
โอเคล่องหนเหรอ สู้ได้อยู่นะ โดนกันวะ ไปไหนละ
Enemies taking Bravo. Securing Alpha.
สงสัยคิดว่าเรามองไม่เห็น
Enemies taking Bravo.
เชี่ย5ดาวชิบหายแล้ว
Securing Alpha.
ลบก่อนแหละ ไม่ไหว ลองหุ่นมาอีกแล้ว
Enemies taking Bravo.
โอ้ยโหย มันตามตูดมา
Securing Alpha.
น่าจะ5ดาวนะตัวนั้น โอ้ตาย
Enemy's taking Alpha.
โอ้โหว่าแล้วเว้ยยิงดิ โอ้ย ไปซีดีกว่า แปะซีไว้ก่อน มันก็มีซีก็มีไอ้ตัวเนี้ยโอ้กูตาย ตายแล้ว ใครไม่ยิง โอ้โห5ดาวเกาะลบโดน5ดาวเวียดนามยิง ก็โอ้ยแพ้ราบคาบ มาอีกสักเกมหนึ่ง ดูที่จะกู้ศักดิ์ศรีมาได้สักเกมหรือเปล่า โอ้โห เจอ Zero X
Escort.
5 ดาว
Protect the TEL truck until the exit field.
ผมจะไปดักรถทางซ้ายนะ เราโดนชนแล้ว ยิงก้อนได้เปรียบ บอกเลยว่ายิงก้อนได้เปรียบ ถอย
Enemy is escorting.
เฮ้ยรถไปแล้ว โอ้โห
We are escorting.
เอาก่อนหนึ่ง ซึ่งหน้านี่แหละ
Double kill.
ให้มันเห็นเราอย่าให้มันเห็นเรา
We are escorting.
ยิงเด้โอ้ย เฮ้ยรถข้างกูโดนไข่แดกวะเนี่ย ไอ้ห้าดาวเฝ้าแน่เลยรถข้างกูเนี่ย
We are escorting.
กูแตก
Defeat.
โอ้โห โอ้โห ฮ่า ก็ เอาเป็นว่า นะ สรุปสั้นๆนะครับ ประยุทธ์แพ้ราบคาบวันนี้นะครับนะการออกศึกของประยุทธ์วันนี้ สู้ไม่ได้เลย <sighs> ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ เจอความกากของผมเข้าไป กับช่วง กูจะเล่น เล่นกากแค่ไหนกูก็จะเล่นนะครับนะ <sighs> ก็บ๊ายบายจ้า อย่าลืมติดตาม กดไลค์ แล้วดูคลิปเก่าๆให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ประยุทธ์เสียใจไปแล้วไม่ไหวแล้วประยุทธ์จะร้องไห้ บ๊ายบายสวัสดีครับ